ไปเรื่อง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
ครับ
นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
อืม
ก็มีหลายท่านสอบถามมาว่ายุบสภาแล้วมันจะเลื่อนไหม
อ่า
นะ ก็ไม่เกี่ยวกันนะฮะกระทรวงการคลังยืนยันแล้ว
ยังได้ ได้มายังไงก็ยังได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะเริ่มใช้1
ครับ
เมษายนนี้เป็นต้นไปสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนเรียบร้อย
อืม ครับ
ภายใน 26 มีนาคม
อืม
ท่านก็จะเริ่มใช้บัตรใหม่ตั้งแต่ 1 เมษายนนี้นะครับเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงยุบสภาไม่เกี่ยวกันเพราะว่าครม.เขาอนุมัติไว้แล้วก่อนหน้านี้
อืม ครับ นี่ต้องระวังพวก fake news ให้ดีนะเออ
ใช่ เดินหน้าแล้วมีเรื่องหนึ่งเหมือนกัน fake news เขาบอกว่าคนที่ได้รับบัตรใหม่เนี่ยจะโดนตัดสิทธิ์สวัสดิการด้านอื่นจากภาครัฐ
จริงไหม
ไม่จริงเป็นข่าวปลอมนะครับไม่เกี่ยวกันเลยสวัสดิการด้านอื่นจากภาครัฐที่ท่านได้อยู่
อ่า ครับ อืม ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเขาช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย
ครับ อืม
ตามหลักเกณฑ์ตามกติกาที่มีการตรวจสอบ
อืม ครับ
นะครับก็ฝากกันไว้นะครับก็ ส่วนท่านที่ ไม่ผ่านเกณฑ์ก็มีเวลาไปยื่นอุทธรณ์และแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยภายในวันที่
อืม
1 พฤษภาคมนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศผลการอุทธรณ์ต่อไป
ครับ อืม
แต่ว่าณตอนนี้ยืนยันเหมือนเดิมทุกอย่างเริ่มใช้
เหมือนเดิมอืม
1 เมษายนนี้นะครับก็ใช้บัตรประชาชนของท่านนั่นแหละเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ
ครับ อืม